ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟความเร็วสูงของประเทศเยอรมันครับ ห้องน้ำเขาสุขภัณฑ์เขา กระจกสะอาดสะอ้านครับ มีกระดาษทิชชู่ให้เรียบร้อย มีจุดที่ต้องทิ้งถังขยะที่สำหรับคุณผู้หญิง หรืออะไรที่มันไม่ควรยัดใส่ไปในโถชักโครกครับ อลูมิเนียมชั้นดีครับ ก๊อกน้ำ น้ำก็ระบบสัมผัสชัดเจนครับ วันนี้ผมเดินทางไกลครับ ว่าจะไปธุระนิดหน่อยครับ แถวแถวฟรังก์เฟิร์ตฮัลโหล
Hallo.
<laughs> ตอนนี้ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ที่เยอรมันนี้ การเดินทางของผู้คนเนี่ยล้วนแล้วแต่จะมีแต่ความสุขสันต์และรื่นรมย์
Schön.
ดังนั้น สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้บนรถเนี่ยไม่สามารถที่จะถ่ายได้มากมายครับ